จังหวัดนครราชสีมา ต้นแบบแห่งแรกภาคอีสาน สร้างเมืองอารยสถาปัตย์ อำนวยความสะดวกให้กับประชากรทุกกลุ่ม สามารถใช้ชีวิตประจำวันได้อย่างเท่าเทียม อิสระ และปลอดภัย
สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ หรือ สสส. สานพลังภาคีเครือข่ายจัดพิธีเปิดเมืองอารยสถาปัตย์ ผลักดัน Tourism for All Universal Design หรือ UD เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตคนทั้งมวลอย่างยั่งยืน
อารยสถาปัตย์นะครับหรือการออกแบบเพื่อคนทั้งมวลนะครับ Universal Design หมายความว่าจะเป็นการออกแบบสถานที่ต่างๆนะครับเพื่อไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังโดยเฉพาะคนพิการหรือคนต่างๆนะครับผู้สูงอายุเองซึ่งอาจจะมีการเดินที่ลำบากเนี่ยเราอยากเห็นการออกแบบไม่ว่าจะเป็นทางเดินเท้าการเข้าห้องน้ำการเดินเข้าไปในที่ท่องเที่ยวอาคารสถานที่ต่างๆงานกีฬาต่างๆสถานที่ออกกำลังกายเนี่ยสามารถจะให้ทุกคนนะครับคือคนทั้งมวลเนี่ยเข้าถึงได้หมดเลยตรงนี้ก็เป็นการมีส่วนร่วมที่สำคัญนะครับและก็อยากเห็นสังคมนะครับร่วมสนับสนุนทั้งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นภาครัฐภาคราชการทุกแห่งนะครับว่าต้องมีงบประมาณที่สนับสนุนในเรื่องของการก่อสร้างและการออกแบบเพื่อคนทั้งมวลนะครับซึ่งตรงนี้ก็จะทำให้ประเทศไทยนะครับสามารถทำให้ว่าจะเป็นคนไทยเองเข้าไปใช้หรือคนเป็นนักท่องเที่ยวจากชาวต่างชาติเขาก็จะรู้สึกว่าประทับใจว่าประเทศไทยเนี่ยมีการพัฒนาการออกแบบเพื่อคนทั้งมวลได้ครับ
และวันนี้ที่จังหวัดนครราชสีมานี่ก็เป็นพิธีคิกออฟโครงการอารยสถาปัตย์ซึ่งจะใช้โคราชเป็นจังหวัดนำร่อง ต่อไปนี้เมืองโคราชนี่จะต้องมีสถานที่ที่อำนวยความสะดวกในเรื่องต่างๆ ทั้งเรื่องของการก่อสร้างทางลาดทางชันทางอะไรต่างๆ เพื่อให้คนทุกกลุ่มได้ใช้ประโยชน์ และจากต้นแบบของเมืองโคราชนี่ก็จะเป็นต้นแบบของเมืองที่มีลักษณะอย่างนี้ในจังหวัดอื่นๆ โดยธรรมชาติแล้วเนี่ยโคราชนี่ก็เป็นเมืองท่องเที่ยวมีผู้คนสัญจรไปมาพอสมควรนะครับ เพราะฉะนั้นการเอาโคราชเป็นจังหวัดนำร่องนี่จึงได้ งานหลายมิติด้วยกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่สสส.ได้ร่วมทำวันนี้ที่โคราชเนี่ยผมคิดว่าจะเป็นประโยชน์แล้วก็เป็นโครงการนำร่อง เป็นโครงการที่สามารถ ให้จังหวัดอื่นเนี่ย ได้ดูรูปแบบอย่างแล้วก็ นำไปประยุกต์ใช้ได้ตามแต่ละจังหวัดนะครับ
จังหวัดนครราชสีมาก้าวสู่การเป็นเมืองอารยสถาปัตย์ที่ทุกคนสามารถใช้ชีวิตได้อย่างอิสระและสมศักดิ์ศรี โดยไม่มีข้อจำกัดทางด้านร่างกายค่ะ
โดยโครงการเมืองอารยสถาปัตย์เป็นการวางรากฐานของการสร้างเมืองที่เป็นมิตรกับทุกคน เป็นการพัฒนาเมืองที่จะเป็นเครื่องมือสำคัญในการสร้างสุขภาวะ ลดความเหลื่อมล้ำ และเสริมพลังให้ทุกคนในสังคมสามารถใช้ชีวิตอย่างมีคุณภาพ โดยเฉพาะผู้สูงอายุที่มีมากกว่า 14 ล้านคน และคนพิการกว่า 2.2 ล้านคน โดยข้อมูลจากกระทรวงสาธารณสุข ปี 2566 พบว่าการหกล้มและอุบัติเหตุในที่พักอาศัยที่ไม่เอื้อต่อการดำเนินชีวิตนำไปสู่ภาวะพิการ โดยทุกปีมีผู้สูงอายุหกล้มกว่า 30% หกล้มนอกบ้าน 65% หกล้มภายในบ้าน 35% สาเหตุส่วนใหญ่เกิดจากการลื่น สะดุด หรือก้าวพลาด บนพื้นระดับเดียวกันสูงถึง 65.4% และตกหรือหกจากบันไดและขั้นบันได 5.6%
ถึงเวลาแล้วที่จะช่วยกันขับเคลื่อนส่งเสริม โคราชเมืองย่าโมเนี่ยให้เป็นต้นแบบเมืองอารยสถาปัตย์ขจัดความเหลื่อมล้ำในสังคม ส่งเสริมสิทธิความเสมอภาคเท่าเทียม ของผู้พิการ มนุษย์ล้อ ทั้งผู้สูงอายุผู้ป่วยพักฟื้น ครอบครัวที่มีเด็กเล็ก และก็เชื่อมโยงต่อยอดไปถึงการเป็นฮับของภาคอีสาน ในฐานะเมืองท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ และเมืองท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวลนะครับ เพราะทุกเวลานาทีเนี่ยผู้สูงวัยมีมากขึ้น คนต้องพึ่งพาอารยสถาปัตย์มีมากขึ้น ไม่เฉพาะผู้สูงวัยผู้พิการนะครับ ผู้บาดเจ็บพิการชั่วคราว นักกีฬาบาดเจ็บจากการฝึกซ้อม คนเดินหกล้ม ครอบครัวที่มีเด็กเล็กรถเข็นเด็กสุภาพสตรี ตั้งท้องก็ต้องใช้อุปกรณ์ ที่ต้องช่วยเหลือเกื้อกูลให้เขาสะดวกปลอดภัยเป็นธรรมทั่วถึงและเท่าเทียม
การเปิดเมืองอารยสถาปัตย์ จังหวัดนครราชสีมา ถือเป็นจุดเริ่มต้นสำคัญที่สะท้อนเจตนารมณ์ของทุกภาคส่วน ในการสร้างเมืองที่ทุกคนสามารถเข้าถึงได้จริง และเป็นก้าวแรกที่สำคัญของการพัฒนาคุณภาพชีวิต ลดความเหลื่อมล้ำ และสร้างความเท่าเทียมในสังคมอย่างยั่งยืนค่ะ